ฮัลโหล เฮ้ ฮัลโหล ฮัลโหล ว้าว Dragon Dragon มังกร Dragon นี่มังกร ไดโนเสาร์ Dinosaur Dinosaurus โอ้โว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 ้ เขาเดินไปไม่ได้ฮะ ว้าว ว้าว Elephant Elephant ช้าง โอ้ Elephant Elephant Dinosaurus Elephant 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 ช้าง Yes มังกร Dragon Dragon Zebra Zebra ม้าลาย ม้าลายเนี่ย Zebra ไดโนเสาร์ ว้าว ว้าว เฮ้ย นู่น ไปนู่นแล้ว ไดโนเสาร์ เฮ้ crocodile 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 จระเข้ โอ้โห จระเข้ตัวใหญ่ Crocodile อู้ ม้าลาย Zebra Dragon นี่ dinosaur เย้ โอ้ Crocodile อู้ ไปนู่นแล้ว โอ้ย ล้มซะแล้ว นี่ ไดโนเสาร์ หมุนตัว ที่ม้าลายมานี่แล้ว ม้าลายวิ่งไวมากเลยทุกคนนี่ ไปหาเพื่อนเลยไป ไปกลับไปหาเพื่อนเลย โอ้ย ขาหลุดได้ไงวะเนี่ย ให้ตายสิพระเจ้าจอร์จ เฮ้ย Help me, help me ช่วยด้วย ขาข้าหักแล้ว โอ้ ไม่ตายสิ โอเคทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ